กระจังหน้าบอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ใครเลยนะคะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ กระจกมองข้างเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เกียร์ธรรมดา หก สเต็ปนะคะ สวัสดีค่ะ หนุนวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองนะคะ วันนี้หนุนมากับ MG EXTENDER สองจุดศูนย์ C GIANTCAB นะคะ ปี สองพันยี่สิบ มีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตามมาดูกันเลยค่ะ กระจังหน้าบอกเลยว่าสวยงามไม่แพ้ใครเลยนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้เนี่ยจะไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะ เครื่องยนต์ดีเซล สองจุดศูนย์ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด แรงม้านะคะ คราบน้ำมันไม่ไหลเยิ้มนะคะ ถือว่าห้องเครื่องสะอาดมากๆ ตัวน็อตไม่เคยโดนแกะเลยนะคะ ตัวกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีดำแล้วก็มาพร้อมกับไฟเลี้ยวนะ กระจกมองข้างนะคะ เป็นระบบไฟฟ้านะคะ ตัวปรับกระจกเป็นระบบไฟฟ้าหมดเลย ฟังก์ชันด้านในตรงนี้นะคะ ก็เป็นวิทยุธรรมดานะคะ สามารถเสียบสาย ยู เอส บี ได้ปกตินะคะ ส่วนตัวแอร์นะคะจะเป็นแอร์ manual นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ธรรมดา หก สเต็ป มีที่วางแก้ว สอง แก้ว ก็ภาพรวมนะคะก็ถือว่าสวยสะอาดมากเลยค่ะ ใครที่สนใจรถมือสองนะคะ ติดต่อมาที่แฟนเพจวิสารออโต้คาร์สาขาบางบัวทองได้เลยนะคะสำหรับลูกค้าเครดิตดีตอนนี้นะคะ มีโปรโมชั่นดอกเบี้ยเพียงเริ่มต้น หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ หรือจะติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง สาม สาม หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง ได้เลยนะคะ